ไปที่จังหวัดตราดกันต่อตอนนี้นะคะไม่พบผู้ติดเชื้อเนี่ยหลายวันแล้วนะคะซึ่งทางนี้ทางจังหวัดตราดเองก็มีการเตรียมออกประกาศค่ะเป็นประกาศผ่อนคลายพื้นที่เสี่ยงนะคะหลังจากที่จังหวัดตราดเนี่ยไม่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่เกิน สิบสี่ วันแล้วค่ะ โดยที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราดค่ะคุณพิญโยประกบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนะคะท่านประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดเพื่อที่จะติดตามการดำเนินงานการป้องกันและแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยตอนนี้จังหวัดตราดไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เป็นวันที่ สิบเจ็ด แล้วนะคะอยากจะปรบมือให้ประชาชนชาวจังหวัดตราดจริงๆที่การตั้งไม่ตกเลยนะคะ โดยตอนนี้ยอดรวมผู้ติดเชื้อของจังหวัดตราดเนี่ยรวมแล้วอยู่ที่ สามสิบสาม รายและหายจากอาการป่วยครบหมดแล้วทุกรายด้วยค่ะ โดยในการประชุมครั้งนี้นะคะที่ประชุมก็ร่วมกันพิจารณาเตรียมที่จะออกประกาศจังหวัดในเรื่องของการผ่อนคลายพื้นที่เสี่ยงของจังหวัดตราดก็อย่างเช่นสถานประกอบการเพื่อสุขภาพกิจกรรมการนวดเพื่อสุขภาพนวดแผนไทยนวดแผนโบราณนวดหน้านวดตัวนวดฝ่าเท้ากิจการสปาสนามกีฬาลานกีฬาลานกิจกรรมสนามยิงปืนเนี่ยนะคะ โดยอย่างไรก็ตามค่ะในการประชุมครั้งนี้เนี่ยที่ประชุมยังได้ร่วมกันพิจารณาถึงการขออนุญาตใช้สนามกีฬากลางจังหวัดตราดในการจัดการแข่งขันฟุตบอลแบบไม่มีผู้ชมด้วย โดยมีผู้แทนสโมสรนะคะผู้แทนสโมสรฟุตบอลตราด เอฟ ซี ก็มาร่วมนำเสนอข้อมูลในที่ประชุมให้ได้พิจารณากันค่ะ และนอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังพิจารณาในการจัดกิจกรรมแถลงข่าวกิจกรรมพายซับบอร์ดโดยสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดตราด โดยการขออนุญาตจัดกิจกรรมแถลงข่าวนะคะก็เป็นกิจกรรมเปิดฤดูการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดด้วยค่ะยังไงก็ต้องฟื้นฟูการท่องเที่ยวกันนะคะก็ทางนี้ก็มีการประชุมพิจารณาซึ่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดตราดก็มีการผ่านการพิจารณาค่ะแต่ว่าจะต้องให้ผู้จัดงานนะคะจัดกิจกรรมปฏิบัติตามมาตรการ ดี เอ็ม เอส ที ที อย่างเคร่งครัดนั่นก็คือ distancing ค่ะอยู่ห่างกันเอาไว้ใส่แมสนะคะล้างมือบ่อยๆตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันไทยชนะค่ะ